สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกะพัสดุที่เราสั่งมากันนะครับเพราะว่าเราไปรำมาก็เลยยังไม่ได้แกะวันนี้เราจะมาแกะพัสดุกันครับ มา อันนี้เอ้ย
พูดดังๆหน่อย
แว่นตาเหรอ น่าจะเป็นแว่นตานะคะ
อะไร
สั่งมาจาก ช่องพี่พิมพ์ไลฟ์สด มีอะไรเท่าไหร่วะ
อันละกี่บาท
อันละ19 บาทเราได้อันละ 19 บาท
เออ ซื้อมาสองอันใส่ไปแล้วมันจะเป็นยังไง
ซื้อมาสองอัน นะเอาใส่ไหม
ใส่ไปแล้วสิเป็นยังไง
นี่เราจะลองดู
ลองใส่เบิ่ง
ยังไง
เออสวยอยู่สวยอยู่
เห็นไหม
เออไม่เหมือนคนตาบอด
โอเค เอา
สวยอยู่สวยดิ
อุ้ย ได้อีกสีหนึ่งอ่ะกันแดด สวยมากเลย โอเคสมคุ้มคุ้มคุ้มมาก
ถือหลาย
ไปชิ้นต่อไปกันเลย เฮ้ยอันนี้เป็นอะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่เป็นน้ำหอม น้ำหอม นี่
สั่งในตอตอนะครับน้ำหอม มีกี่ขวดอ่ะ
นี่เราสั่งมา4 ขวดครับ
มันมีจะขวดทั้งหมด
4 ขวด
4 ขวด
นี่4 ขวด เราจะมาแกะกล่องต่อไปกันนะครับมาดูว่าจะเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้ กล่องนี้ก็เป็นอย่างสี
คนแก่ก็บ่ได้บ่ฮู้ว่าอีหยังคือกันเพราะว่าคนสั่ง
ก็ใส่ของ
เป็นอีกผู้หนึ่ง อันนี้คืออะไรเอ่ย
โอ้เป็นซ้อนกันอย่างนี้เหรอ
น่าแปลกๆ
อะไรอะ แก้วเหรอ ไม่ใช่
เอ้า นี่หยัง
ไม่รู้
อะไร ลำโพงเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่ลำโพง
ฮะ
ไม่ใช่ลำโพงแป้งนี่ครับแป้ง้
อ๋อแป ง แป้งของอะไรเอ่ย
นี่ ของอะไร
อ่านสิ
ของอะไร นี่แป้งที่เราใช้ทุกวันนะครับ เพราะว่าเราซื้อมาไว้เป็นแพ็คเพราะว่ามันหมด
เอาจะแกะออกจะแกะออก
นี่ครับแป้งน่าจะเป็นเบอร์2
ชิลินโด
นี่ครับ ใช้ดีมากๆเลย นี่ ใช้ทุกวัน อะไรต่อ อันนี้ เอ้า มีอันนี้อีก อันเนี้ย เมื่อกี้มาข้างอีก
อันนี้อะไร
เออ มาเป็นถุงนะครับ
อะไรเอ่ย
เสื้อเหรอ
เสื้อ
เสื้ออะไรอ่ะ
เอามาไว้ใส่เวลาใส่กับชุดเพชรไง เสื้อมันเป็นเสื้อบางๆใช่
อ๋อ นี่เหรอ เสื้อกล้ามเหรอ
แมน
นี่ครับเสื้อกล้าม <coughs> ไว้ใส่ มาทั้งหมด อันนี้เราจะไม่ได้รีวิว <laughs> ได้เป็นเสื้อนะครับ
เอามันอยู่น้ำกันบ่อยมากห้องกันดิ
อันที่5แล้วนะครับ อันที่5มันเป็นกระดาษทิชชู่นะครับ เอาไว้ซับเหงื่อเวลาเราเต้นลงมาเราจะได้ซับเหงื่อสั่งมาเป็นกล่องเลย นี่แบบนี้นะครับ
มีจักอันอยู่ในหัน
น่าจะ20อันครับ 40อันครับ ใส่ L ใส่ L เอาไว้ ซับหนาเวลาเต้น ต่อไปชิ้นที่6ครับ โห อะไรอ่ะ อันนี้เราสั่งมาจากช่องพี่พิมพ์พายครับ อะไรอ่ะ นี่เป็นลำโพงนะครับ
ลองเปิดดูสิ เปิดเบิ้ง ลำโพงของอะไรอ่ะ
ว้าว ไม่รู้
โอ้ใหญ่อยู่นะเอาทำไมเหมือนจะไม่ใหญ่เลย
นี่ครับ
ทำไมจริงมันใหญ่จัง
มีวิธีถืออันนี้ด้วย พกพาสะดวก
ของแท้ด้วยนะ ไม่ใช่ของปลอมนะ
นี่เขามีที่ชาร์จให้ด้วย ที่ชาร์จด้วย
เพิ่นว่าของแท้เด้อพี่น้องเพิ่นเขียนในกล่องว่าของแท้อันนี้สั่งมาจาก
ของแท้ครับ ห้อง
พิมรี่พายนะคะ
ที่พิมพ์รีพายครับ
ในตอตอนะคะ
สั่งก็ไปสั่งได้เลยเพราะของเขาไม่แต่ของถูก นี่เป็นลำโพงนะครับชิ้นสุดท้าย นะครับของวันนี้ก็คือ โอ้ยดึงยากเลยเป็นเครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่น ตั้งข้างไหน นี่ครับเป็นเครื่องปั่นถ้ามีอะไรมาให้บ้างเนี่ย
ในชอปอ
ฮะ
สั่งในชอปอ
สั่งใน Shopee นะครับไม่ได้สั่งใน TikTok นี่ครับนี่แล้วก็
ไหนมันมีอะไรอีกไหมเขาบอกว่าหนึ่งแถมหนึ่งมันต้องมีอีกอันหนึ่ง
นี่ โอ้
ไม่มันต้องมีอันถังอันนี้อีกอันหนึ่ง
นี่ถังเดียว
หรอ
ใช่นี่แค่นึงอะไร
ก็จะมีถังหนึ่งอันน้อยๆ
เอาที่หัก
เขาแถมอะไร อ๋อก็ใหญ่แท้
ใหญ่มาก นี่นะครับเป็นเครื่องปั่นนะครับเราจะติดตั้งให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่ลำโพง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นนี่ให้อันนี้หรือเปล่าอีกอันหนึ่ง นี่ อุ้ยนี่ไงหนึ่งแถมหนึ่งแถมอันนี้
เออก็นี่ไงก็มีอยู่
นี่ไงเขาแถมอันนี้ครับ
นี่คือเอาไว้ปั่นแบบเล็กๆเอาคือมาอยู่
อยู่ นี่ครับปั่น
จังได๋คือบ่ลงหรอก
ถังเล็ก
คือหลวมเราแลเราแหละจังซั่น เนาะหรือมันว่างหลวมแบบนี้บ่ทุกอันเลยบ่เอาอันใหญ่มาวางสิ
นี่ก็สิรัว นี่ก็คืออันใหญ่นะครับเอ้าหน้าฝาปะโอ้นี่ไงฝา นี่เขาให้ติดยังไง นี่เขาให้ติดนะครับ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ นี่เป็นทางใหญ่ นี่ก็รวมเหมือนกัน
ก็หลวมเหมือนกัน เขาค่อยเอาแบบออกง่ายๆอุ้ยเอาดึงให้มันดีๆหน่อยให้มันดีๆก่อน
นี่นะครับเป็นหนังยางให้มันแกะออกง่ายๆแล้วก็ ใส่ง่ายๆ นี่เวลาเราปั่นจะเป็น เครื่องปั่นในราคาเท่าไหร่ ก็จะเป็นตรง
ประมาณ 600 กว่าบาท
สวิตช์ปิดเปิด ฮะ
600กว่าบาท
600นี่นะครับเซ็ตเครื่องปั่น
ลดเพิ่นลดราคาพอดี
นี่นะครับของทุกอย่างของเรา ที่เราสั่งมาใน ที่เราไปรำมาที่เราไม่ได้ เอาลง ร้อยเอ็ด
ไหนดูสิ เยอะไหม
เยอะมาก นี่กระดาษทิชชู่อีก มีกระดาษทิชชู่อีก เยอะแยะไปหมดเลย นี่ลำโพง ลองเชื่อมสิ มันเป็นยังไง
ลองเปิดเปิดขนาดลำโพงเอาอันนี้ออกเอาเครื่องปั่นออก โอ้คือดังแห้งแท้
แบต <laughs> ไม่มีแบต
แบตไม่มีต้องชาร์จก่อน
ลองเชื่อมก่อน เป็นของอะไร
เอาลองใช่ไหมเอาอันนี้ออกเนี่ยยังวะ
เครื่องปั่นเนาะ ขออนุญาตเครื่องปั่นออกนะครับ ปึ๊บ นี่เราก็จะมาเชื่อมดูเป็นของอะไร
ต้องเชื่อมเปิดเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นสิดังบ่ ต้องลองดูก่อน
เป็นของอะไร นี่หรือเปล่า
J-Max
อ๋อไม่ใช่ อันนี้ เกียร์ นี่
เก๋อีหลี
ไม่ ปิดเปิดไหม ได้แล้วนะครับมาจะลองเปิดเพลงกันดู
เอาเปิดเพลงหัวหน้าก่อนอันดับแรก
เพลงหัวหน้าเหรอ
เราแสดงสดก็ได้
เพลงล่าสุดของหัวหน้านะครับ จากค่ายเพลง อะไร
ลองมิวสิก
อองลองมิวสิกนะครับ
เที่ยวลดสูงสุด 1,000 บาท
ผู้ดังแห้ง
รวมไว้
ดัง
ปะค่ะ
ให้แล้วป่วยลากป่วย
มาก
2567
โฆษณา
ไม่ใช่ว่าคือหลายแต่
ดังมาก
ผู้ดังมวนเนาะ
มวน นี่ก็จะเป็นเพลง พี่บูจักรพันธ์นะครับเพลงใหม่ ก็คือ <laughs> ดังอยู่นะเนาะ ดัง รู้สึกอะไรเนี่ย
ฮะ
รู้สึกอะไร
สุดแล้วเหรอดิ พอแล้ว
ดังมาก ดังมากครับทุกคน
เคฟังแค่นี้
นี่
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ
เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ฝาก